น้อมกราบสาธุค่ะ
ขอบคุณสาธุครับท่านวนิดาหลักโคตรผู้เดินมรรคในระดับไหนครับ
ระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะเจ้าค่ะ
สาธุ
ค่ะ
เชิญเลยครับอาการจิตท่าน
อาการทางจิตของข้าพเจ้างามในเบื้องต้นด้วยการดับกามสัญญาดับอกุศลธรรมด้วยการเจริญมรรควิถีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องสำรวมจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักองค์แรกที่ออกมาก็คือถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอนค่ะ แล้วก็ ข้าพเจ้าก็ดับต่อเนื่องต่อเนื่องไป แล้วก็องค์ที่สองต่อมาก็คือกามสัญญาผุดออกมาก็เมื่อวานท่านพิกุลมากับเพื่อนก็มีภาพมาทางตาค่ะท่านอาจารย์ที่ดับไม่ทันดับไม่หมดเขาก็เก็บเอาไว้ค่ะฟุ้งออกมาฟุ้งออกมาข้าพเจ้าก็กำหนดดับอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก แต่ละรอบแต่ละรอบที่เขาฟุ้งออกมาก็อยู่กันสักพักหนึ่งแหละท่านถึงกลับไปนั่นแหละก็ผุดออกมาผุดออกมาข้าพเจ้าก็ดับอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักจนกระทั่งสภาวะที่ฟุ้งออกมาตรงนี้ก็ เริ่มสงบลงสงบลงก็มี ชาฤาษีชาฤาษีก็เป็นก้อนมาจุกที่คอค่ะท่านอาจารย์จุกที่คอจะสำรอกออกมาแต่ข้าพเจ้ากำหนดดับทันก้อนจุกนั้นก็หลุดลงไปข้าพเจ้าก็ดับต่อเนื่องต่อเนื่องดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ ในสภาวะที่อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักต่อจากนั้นก็ มีมารจิตเหมือนเข็มมาแทงแล้วกรีดยาวๆเงี้ยค่ะท่านอาจารย์กรีดยาวๆพอให้เรารำคาญเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็กำหนดดับอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักอาการก็หายไป ผู้เดินมรรคก็ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องไปอีกหลายหลายรอบจนกระทั่งทราบชัดว่าทั้งหมดสี่อาการเนี้ยเริ่มสงบไปแล้ว ทราบชัดแล้วว่า สงบไปแล้วมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่เข้าสู่นิโรธในยะที่หนึ่งธรรมทั้งหลายย่อม หลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ มีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตสูงมีจิตเลื่อมใสแล้วผู้เดินมรรคกำหนดขึ้นธรรมหกขั้นตอน หยุดชาร์จพลังหยุดชาร์จพลังตรงนี้ข้าพเจ้าก็กำหนด เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่อง สภาพธรรมที่ฟุ้งออกมาในฌานนี้ก็ วิตกวิจารผุดออกมาผุดออกมาข้าพเจ้าก็ยังอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักแล้วก็ดับ แต่ละรอบแต่ละรอบที่เขาฟุ้งออกมา แล้วก็ มีมารจิตในรอบนี้เกิดความร้อนขึ้นมาค่ะไอ้ ชาฤาษีค่ะท่านอาจารย์ชาฤาษี ชาฤาษี เกิดความร้อนค่ะเกิดความร้อนก็กำหนดดับผัสสะแล้วก็หายไป มารจิตก็ มีเหมือนมีเข็มมาแทงแล้วก็กำหนดดับ อาการแล้วก็สงบไปสงบไปผู้เดินมรรคก็ยังดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก รู้ชัดทราบชัดแล้วว่าสีอาการทั้งหมดที่อยู่ในฌานเนี่ยเขาสงบไปแล้ว เขาสงบไปแล้วก็ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปิติและสู่เกิดแต่สมาธิอยู่เข้าสู่นิโรธนัยยะที่สอง ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์จิตแท้จิตดั้งเดิมจิตปราศจากนิวรณ์ แล้วก็ผู้เดินมรรคก็กำหนดขั้นตอนกำหนดสัจจสัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดพระสูตรกำหนด ธาตุวิภังคสูตรกำหนดวิโมกข์1 ถึง 7แล้วก็ฌาน1ถึงฌาน8อนุโลมปฏิโลมตรงนี้ข้าพเจ้ายังไม่สลับข้าพเจ้าก็ออกมาชาร์จพลัง อยู่หลายหลายรอบก็ตรงนี้มี องค์ของปิติของฌานฤาษี ในที่เขาออกมาในฌานเนี่ยค่ะมีอาการของฌานฤาษีแต่สภาวะของวิโมกข์นี่ก็สงบเงียบไม่มีอะไรก็ทราบชัดเลยว่าองค์เนี้ยเขาสงบไปในสภาวะที่ข้าพเจ้าเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ ก็ พอเข้าสู่ นิโรธนัยยะที่สามค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าอนุโลมปฏิโลม ก็ทราบชัดแล้วว่าองค์ของฌานฤาษีเนี่ยเขาสงบไปแล้วไม่มีแล้วข้าพเจ้าก็ถึงมาสลับกระโดดสลับ พอกระโดดสลับก็หยุด กระโดดสลับวิโมกข์กับฌานแล้วก็หยุดพอหยุดสักพักหนึ่งข้าพเจ้าก็ไปกำหนดถ้าพระสูตรธาตุวิภังคสูตรกำหนดพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ ก็เข้าสู่นิโรธนัยยะที่สามตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ถึง คุตมรรคก็คือมาเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องสภาวะตรงนี้ไม่มีอะไรเข้ามา ทรงอยู่ซึ่งอุเบกขา ในอุเบกขาสัมโพชฌงค์ในฌานเนี่ยค่ะท่านอาจารย์เดินเจริญมรรคสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่อง3 รอบ 4 รอบ 5 รอบสภาวะก็ยังทรงอยู่ พอเต็มรอบแห่งการเจริญผู้เดินมรรคเขาก็ถอนออกมาค่ะท่านอาจารย์ ในอาการของฌานนี้และของเมื่อคืนนี้ค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
ถามแล้วท่านจะถามว่าอะไรครับ
อ๋อไม่ได้ถามค่ะเป็นอาการของเมื่อคืนค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเข้าใจค่ะ
สาธุ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกล่าวมานะ ก็ยังมีในส่วนที่ ยังขาดตกบกพร่องไปก็ในส่วนนิวรณ์ห้า นะครับในส่วนนิวรณ์ห้าเพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าเนี่ยเขาจะมีตลอด มีเสมอ นะครับนะหลับไป เดี๋ยวเขาก็มาหลับไปเดี๋ยวเขาก็มาทำไมเขาหลับแล้วก็ยังมา เพราะเขายังไม่ได้ดับโดยไม่มีเหลือ นะครับพอเขาหลับไปเดี๋ยวถ้าว่าหนึ่งเขาจะมากับองค์วิตกมาแหละ มาด้วยกัน นะครับองค์วิตกก็จะไปพาฌานสามมาด้วยก็คือปิติแบบฌานสี่ นะครับ มาจิต วิตกภวังค์แล้วก็สุขยึดสุข ฉะนั้นถ้าไม่ได้ เข้าใจในองค์ธรรมของพระองค์ก็จะคิดว่าเขาหลับไปอันนั้นเป็นความคิดของผู้เดินมรรค นะครับแต่โดยเนื้อแท้ โดยธรรมพระองค์ เขาก็จะต้องมาแบบนี้แหละมาแบบนี้เราก็ต่อสู้แบบนี้ นะครับเราก็ดับแบบนี้แหละ ก็เดินมรรคแบบนี้แหละมาก็มาไปดิ แต่ให้เรารู้ว่าเขามา เขามาเราก็ดับเขามาเราก็ดับเขาไม่มาเราก็ต้องดับ ไอ้ที่เขาไม่มาเนี่ยเพราะเรารู้ไม่เท่าทันเขา เราจึงคิดว่าเขาไม่ได้มานะครับเขาไม่มีแต่จริงๆเขามีของเขา นะครับเหมือนกับความ ปฏิฆาสัญญานานัตสัญญาท่านรู้เหรอเขาอยู่ข้างในว่าท่านมีปฏิฆาหรือไม่มีปฏิฆา ใช่ไหมไม่มีทุกข์ไม่มีสุขละทุกข์ละทุกข์ละโทมนัสสมนัสถามว่าอยู่ข้างในท่านรู้หรอ ท่านไม่เห็นเขาด้วย ท่านสัมผัสเขาไม่ได้ด้วย ท่านชอบบอกว่าท่านไม่มีทุกข์ไม่มีสุขละสุขละทุกข์ อยู่มัชฌิมาแล้วมันไม่ใช่ฐานะ ถูกไหมครับเพราะนั้นต้องมารู้ธรรมพระองค์ละเอียดพอรู้ธรรมพระองค์ละเอียดก็จะ เข้าใจในธรรมพระองค์ เมื่อเข้าใจในธรรมพระองค์ก็จะรู้ว่าสุขในองค์สุดท้ายคืออะไร นะครับ ยังไม่มีใครเข้าถึงได้ อย่างแท้จริง ได้แต่ผ่านนิดนึงนิดนึงนิด นะครับแต่สุขที่แท้จริงมีอยู่องค์ฌานที่สี่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ได้ เดินมรรคตามสภาพธรรมเนี่ยตามสภาวะเนี่ย นะครับ ให้เป็นไปตาม อริยสัจได้ ก็ยังไม่สามารถ ที่จะเข้าสู่ฌานที่สี่ได้เต็มๆนะครับที่ผ่านมาถามว่าเข้าได้ไหมบรรลุกันได้ยังไงผ่านมา อันนั้นก็คือบรรลุตามหนึ่งองค์ธรรมบ้าง นะครับบรรลุตามสภาวะที่ยังไม่เต็ม 100% 50-60% นั่นก็จะมีความมึนงงแต่ตอนนี้กำลังเปิดแล้ว เปิดของที่ว่างหายของที่ปิด ใช่ไหมหายของที่ว่างเปิดของที่ปิด นะครับบอกทางจากคนลองทางสองทีในที่มืดนั้นตรงนี้ก็จะทำให้สามารถ เข้าถึงธรรมพระองค์ได้ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ไปเดินมาต่อแล้วก็จำไว้ว่า เขามีอยู่ตลอด นะครับเขามีตลอดองค์นิวรณ์ห้าองค์วิตก องค์ปิติ องค์ฌานองค์ของสุขเพราะฉะนั้นวิตกวิจารปิติสุข ตอนนี้เขามีตลอดนั่นแหละท่านจบสมาธินี้ไปเขาขึ้นสมาธิใหม่เขาก็มา ขณะที่ท่านก็เลยเดินมาอยู่เขาก็มา อันนี้จะรู้ได้ไงว่าเราเดินมากไปแล้วโอ้เรา ดำเนินการกับเขาได้ก็สวยสุข ด้วยนามกาย สงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายไงเต็มรอบแห่งการเจริญอันนั้นแหละ คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านสามารถจัดการดำเนินการเขาได้แล้ว ไม่ต้องถามครูบาอาจารย์ยังรู้เลย แต่ต้องรู้ด้วยอริยสัจนะไม่ใช่รู้ด้วยเฮ้ยอย่างนี้แหละใช่แล้ว อันนั้นความคิด เองเสร็จ เห็นไหมครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
สาธุครับมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
ได้เลย ครับถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวนิดาหลักโคตรผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์มนาสูตรแบบอริยะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะสาธุ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุ
สาธุค่ะ
ส่งคลิปมาให้ฟังบ้างนะ